อ๋อเป็นเกษตร แล้วปีนี้เป็นไงบ้าง
อยู่กี่คนนะพ่ออยู่กี่คนนะ
สอง
เหรอ
ไม่พอดี
เตี๋ยวหนึ่งข้าว
เอาเอาเอา
ปล่อยไม่ไปแล้วครับเลี้ยงจากตัวไว้ตัวเท่านี้
มันปุ้นมันก็ไม่ไปไหนกลัวมันอด
เลี้ยงไว้ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวอดตาย
อ๋อเลี้ยงไว้นึกว่านึกว่าจับเข้ามาแล้วมาขังเอาไว้
ไม่ลูกมันตัวเท่านี้เลี้ยงไว้
อ๋อโอเค
ก็คือพี่จะมาขอซื้อนกปล่อย
เข้าใจแล้ว
บ้านบอกไม่ไปไปบ้าน น้าน้าอยู่เรือทำไม
ก็เห็นดันกันไว้ไม่ไปอ่ะ
ไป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 
ขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนนะคะ
อ่ารับเลยครับรับเลย
เดี๋ยวนะพี่พี่ขอถ่ายรูปด้วยพี่เดี๋ยว
มาถ่ายรูปเดียวนะ อันนี้คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
จ้า
ผมเป็นน้องชายของบินบรรลือฤทธิ์
จ้า
ท่านนายกอบจก็มานะแต่ไม่รู้น่าจะอยู่หลังนู้นครับ
จ้าจ้า
เก็บเอาไว้ซื้อหมากซื้อพลูนะ พอไหมนี่เท่าไหร่เนี่ย รู้ไหมแบงค์อะไรแบงค์อะไร
แบงค์พัน
อ่ามีกี่แบงค์มีกี่แบงค์
สองแบงค์
สองแบงค์รวมกันเป็นสามพัน
สองพัน
สองพัน
ข้ามคลองที่ว่างห่างไกล รักตักราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจเฮ้ยเอาความรักมาให้ตั้งใจด้วยความหวังดีฮิวฮิว โอ๊ยโอ้ย
เอาน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้สตังค์เดี๋ยวให้สตังค์ มีสตังค์ให้คุณยายนี่คุณยาย
ที่ร่วมกตัญญูนะครับ
คุณยายเคี้ยวหมากป่ะ เคี้ยวเดี๋ยวไปซื้อหมากให้ถุงแล้วกันเพราะมีแต่ผู้ใหญ่ เผื่อเขาไว้
เอาน้ำเอาน้ำมาด้วยน้ำมาด้วย
เพราะข้าวกล่องน่าจะไม่ไม่ไม่คุณยายจ๋า รู้จักไหม บินบรรลือฤทธิ์ อ๋อ โอ้ยเอาข้าวสารอาหารแห้งมา
เรือใหญ่ได้ปะ
ยัง
เอายังอ่ะชุดหนึ่งไว้แล้วยิน
ยังสั่งชุดเดียว
ชุดหนึ่งอ่ะ น้ำไป
ไม่เรือใหญ่ออกไปตรงนี้จะเอาเรือขึ้นทั้งบ้านแต่ได้สายได้ไหม
เก็บไว้ดีๆนะ อ่าเดี๋ยว
ตรงนี้ดึงเข้าซ้ายหน่อยนะน้ำจะไหลออก
แล้วแทนลอยไปเลยมันไหลอยู่แล้ว
อ่าร้อย
แทนออกมุมนู้น
มันก็หนีเราอ่ะ
ธรรมดาก็เด็กเล็ก
อันนี้ได้กี่ ไม่กล้าไม่กล้า น้องเอ๋ย บินบรรลือฤทธิ์ครับ ครับ
เอกพันธ์เอกพันธ์
อืม
อ๋อ
บินบรรลือฤทธิ์โกนเขามา
นี่เหรอ จ้าระวังนะจ้าลูก
น้ำมันน้ำมันพัดเลยนะว่ายไป
จ้าลูกจ๋า
ดันไปเลยก่อน
ไหนก่อน
ยกตรงนี้จะลึก
ไหนซ้ายหรือขวาลูก
ไปทางนู้นก่อนเลย
บ้าน
ที่ไหน
บ้านไก่หัดคู่กับเขาแล้วบ้านกูก็มาขายลูกสาว
แม่ฝากเขาด้วยนะ
อยู่บ้านสาวนะ
ลูกสาว
ไม่ไหวเราต้อง
คุณยายไม่ใส่ฟันปลอมเหรอครับ
ไม่ใส่ก็มา
ตาไม่ให้ใส่
ไม่มีอะไรจะใส่ค่ะ
ตาไม่ให้ใส่อย่าใส่โอ้
กลางจะลึกหน่อยนะจับเชือกด้วยนะกลางจะลึกหน่อยนะ
มาตรงนี้นะครับ
กลางร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเซน
รูปรอด้วย
ที่นายกอบตก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
รอพอเอกพันธ์ก็บินแล้วล่ะ
อืม คงเป็นอัธดาวุธ
ตามมา
ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยเหรอ
เด็กส่งไม่หมดเด็กส่งไม่หมด
เย็บเสียงหมดเลยอ่ะ
ด้านหลังเรือ
มันจะตกมาที่วางกระเป๋า
น้ำได้ยัง
น้ำได้แล้วค่ะ
น้ำเป็นขวดหรือเป็นแพ็ค
ครับ สวัสดีครับ คือตอนนี้ผมไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ก็เป็นตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ โดยท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู แล้วก็ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูคือคุณสมศักดิ์วรวัฒน์ท่านประธานนั่นคือท่านดรรัตนาสมศรีรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็คุณบินบรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ให้ผมเป็นตัวแทนนะครับ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับ ที่จังหวัด สุโขทัย ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ศรีอะไรนะ
ศรีสำโรง
ศรีสำโรงนะครับศรีสำโรงนะครับ เพราะว่าได้รับ การร้องขอจากท่านนายอำเภอศรีสำโรงนะครับ ว่าชาวบ้านที่นี่นะครับได้รับผลกระทบอย่างหนัก แล้วก็น้ำท่วมเข้าไปประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับท่วมมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วนะครับ พอทราบข่าวนะครับจากท่านนายอำเภอพวกเรานะครับท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ได้เตรียมสภาพกำลังแล้วก็ เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยมาจัดแจงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งเรามากันเมื่อวานนี้นะครับ และวันนี้เราก็เข้าในพื้นที่ก็เห็นสภาพ พี่น้องประชาชนแล้วรู้สึกว่า สงสารนะครับ เพราะว่าเขาใช้ชีวิตไม่ปกติ เพราะทุกวันเขาก็ต้องไปทำไร่ไถนาปลูกผักเก็บพริกเนี่ยในสวนพริกที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ต้องตัดทิ้งหมดเลยพริกนะฮะเป็นพันๆต้น เป็นพันๆต้นนะต้องตัดทิ้งหมดเลย ข้าวของเสียหายนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจและก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือยื่นมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดสุโขทัยที่อำเภอศรีสำโรงนะครับ ถึงแม้จะเป็นกำลังเล็กๆแต่เราได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้อง ให้เขามีรอยยิ้ม ให้เขาได้ทานข้าว ให้เขามีเครื่องอุปโภคบริโภคได้รับประทานต่อไปในวันข้างหน้า ซึ่งกว่าน้ำจะลดนี้ผมคิดว่าน่าอีกจะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอบจจังหวัดสุโขทัยนะครับ ท่านนายกอบอบต ที่ศรีสำโรงท่านนายอำเภอที่ร้องขอมานะครับ ขอบพระคุณมากๆที่ได้รับความห่วงใยนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีและก็หน่วยงานราชการต่างๆ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือขอบคุณมากครับ